คำว่าคนที่ introvert แล้วไม่ค่อยมีเพื่อนจริงๆแล้วผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับประโยคนี้เท่าไหร่ เพราะว่าต้องใช้ว่าคนกลุ่มนี้เลือกเพื่อนคบ เลือกเพื่อนคบ เพราะว่าคนกลุ่มนี้จะเข้าใจเรื่องของพลังงาน ว่าการคบเพื่อนที่นำทางไปสู่ ฟุ้งซ่าน สเปะสปะ เหลวไหล นั่นไม่ใช่เรื่องที่น่าทำอยู่บ่อยๆมันเขาจะเลือกคบเพื่อน เขาจะเลือกคบเพื่อนที่เสริมพลังใจเขาพลังกายเขา เจอกันแล้ว inspire ผมเราอาจจะดูเพื่อนน้อย แต่จริงๆไม่ใช่ เราเลือกเพื่อนคบ การที่เราหลับตาทำสมาธิ สังเกตหรือ observe ตัวเอง ความรู้สึกตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกทางกาย หรือสิ่งที่มาเข้ามาในจิตใจของเรา เราจะพบว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีปฏิกิริยาตอบโต้ต่อมัน มันมีจุดประสงค์เดียวคือ มันกระทบเพื่อที่จะจากไป อันนี้คือความจริงขั้นสูงสุด